นี่นะครับ รัมมี่โนส แล้วก็ พวก คาร์ดินัล แล้วก็ปลาซิวนะครับ อยู่ด้วยกันได้ ข้างบนเป็นปลาหางนกยูง แล้วก็ตัวสีดำ แถบคาดดำเนี่ยนะครับ ปลาเล็บมือนาง อยู่ด้วยกันได้นะครับ ไม่ไล่กันเนาะ เป็นตู้ไม้น้ำขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ปลาจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ รัมมี่โนส สิบ ตัว ปลาซิวประมาณ แปด ตัว คาร์ดินัล สิบสาม เล็บมือนางประมาณเกือบสิบตัว ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้ว ก็มีพื้นที่ให้ว่ายอยู่ เพราะปลามันตัวเล็ก ดูโอเคครับ เดี๋ยวลองให้อาหารดู อาหารบดผงเล็กนะครับ ปลาจะได้กินง่าย ไม่ได้เยอะนะครับ แค่บดผงเล็กเฉยๆ อาหารของ เซตาบิท คอมพลีท นะครับ ปลากินแล้วสีค่อนข้างสดเลย โอเคครับ ก็จากกันไปเท่านี้นะครับ สรุปว่าปลาเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นะ ประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะครับในตู้นี้ ไม่กัดกัน